คืนนี้ผมมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องหวาดกลัว เรื่องราวจากประสบการณ์จริงของคนขับรถบรรทุก ผู้เผชิญกับความลึกลับและความน่ากลัวในคืนหนึ่งกลางป่ามืด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณไม่กล้าหลับตา ไม่กล้าอยู่คนเดียวในที่มืด และอาจทำให้คุณสงสัยว่าอะไรกำลังซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดรอบตัวเรา และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Redfile Podcast และนี่ก็เป็น EP ที่ 3 วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องของชายขับรถบรรทุก ก่อนที่จะรับชมและรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเควิน เป็นคนขับรถบรรทุก ทำงานขับรถบรรทุกมาเกือบ 15 ปีแล้ว งานของผมเนี่ยก็เหมือนกันทุกๆวัน รับสินค้าตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าตามที่กำหนด เราไม่ได้รับค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับงานที่ผมทำอยู่ ผมเนี่ยทำงานที่นี่มานาน และผมก็คิดว่าผมเองสามารถทำงานได้ดีกว่าเด็กรุ่นใหม่ที่สมัครเข้ามาทำด้วยซ้ำมีหลายๆ ครั้งที่ผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องผลักดันตนเองจนถึงขีดสุดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ขับรถส่งของโดยที่แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ผมทำงานให้กับคลังสินค้าในนอร์ทดาโคตา นอร์ทดาโคตาเนี่ยเป็นรัฐที่มีพื้นที่และถนนที่แบนราบเรียบมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ทำให้การขับรถบรรทุกที่นั่นเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มีความท้าทายอยู่มาก เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างก็ทำอาชีพขับรถบรรทุก จึงมีคู่แข่งหลายคน ผมเนี่ยแทบจะต้องอดหลับอดนอนหลายชั่วโมง เพื่อให้การส่งสินค้าเนี่ยเสร็จตรงตามเวลา เพื่อที่ว่าจะได้มีนายจ้างจ้างเราในงานใหม่ๆต่อไป ช่วงเช้าของวันอังคารวันหนึ่ง ในช่วงเดือนพฤษภาคม มันเป็นวันต้นสัปดาห์แล้วก็เป็นวันที่หนาวเย็น การขนส่งสินค้าจำนวนมากมักจะมาช่วงต้นสัปดาห์ ผมวางแผนเส้นทางที่จะไปมอนทานา โดยผมคิดว่าผมจะไม่หยุดพักเลย ผมเริ่มออกเดินทางหลังจากรับประทานอาหารกลางวันไม่กี่ชั่วโมง และคาดว่าจะถึงที่หมายในเช้าวันพรุ่งนี้ ผมเร่งความเร็วรถบรรทุกให้มันเร็วที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ และแล้วเวลาก็ผ่านไปหลังเที่ยงคืน ผมเริ่มรู้สึกง่วง ง่วงมาก แต่มันเหลือเวลาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นกำหนดที่จะต้องส่งของให้กับลูกค้า ผมเนี่ยจึงกัดฟันที่จะขับรถต่อไป เพื่อนของผมทริสตันซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกเช่นกันแนะนำให้ผมรู้จักกับเกลือดมซึ่งเป็นผลึกชนิดหนึ่งในขวดเล็กๆเพียงแค่ดมเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยตื่นตัวทันที มันจะฉุนจมูกเล็กน้อยแต่เมื่อผมต้องการความกระปรี้กระเปร่าผมจึงต้องใช้มัน และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมดมเกลือและสะบัดหัวขึ้น ความรู้สึกของอะดรีนาลีนไหลผ่านร่างกาย และผมหวังว่ามันจะช่วยให้ผมตื่นตัวตลอดการขับรถในคืนนี้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงผมรู้สึกง่วงมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงเตือนของรถที่กำลังเบนเข้าข้างทาง ทำให้ผมตื่น ผมพยายามที่จะหาที่จอดแต่มันก็ไม่มีที่ให้ผมจอดได้ มีเพียงป่าทั้งสองข้างทาง ผมชะลอความเร็วลงและมองไปที่รอบๆในความมืดนั้น ผมเห็นชุดสีม่วง ตกอยู่กลางถนน ในใจผมคิดว่านี่มันคืออะไรกัน ผมขยี้ตาหลายครั้ง ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพหลอน กระพริบตาหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าผมน่าจะไม่ได้บ้า ใช่ฮะมันเป็นของจริง และผมก็ขับผ่านชุดนั้นไปได้ประมาณระยะ200หลาผมก็เจอรองเท้าอีกหนึ่งคู่ ตอนนี้เนี่ยในใจผมเริ่มรู้สึกกลัว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมขับผ่านรองเท้าและอธิษฐานให้มีที่จอดเร็วๆนี้ตอนนั้นผมคิดว่าผมอาจจะหลอนเพราะอาจจะง่วงเกินไป ครอบครัวของผมค่อนข้างเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนามาก โดยเฉพาะพ่อของผมเดวิด เขาเป็นคนที่เคร่งศาสนาเอามากๆผมจึงได้ไม้กางเขนเก่าๆของเขา ในใจตอนนั้นผมอธิษฐานให้พระเจ้าได้โปรดช่วยผมด้วย อย่าให้เกิดเรื่องราวไม่ดีในคืนนี้เลย ขับต่อไปอีกหน่อยผมเห็นเสื้อผ้าเด็กอีกหลายชุดที่ตกอยู่เกลื่อนถนนเป็นระยะระยะ บางชิ้นมีลายการ์ตูน บางชิ้นเป็นเสื้อผ้าเด็กหญิง คราวนี้เนี่ยผมจึงตัดสินใจที่จะหยุดรถ ความตื่นตระหนกเริ่มเข้ามา บางอย่างในใจมันคิดว่าผิดปกติเอามากๆผมลงจากรถไปตรวจสอบเสื้อผ้าเหล่านั้น มันเป็นเสื้อผ้าเด็กจริงๆมีทั้งเสื้อผ้าของเด็กชายและเด็กหญิง ผมมองไปรอบๆในป่า แต่ก็ไม่เห็นอะไร ขณะนั้นผมได้ยินเสียงกรอบแกรบจากทางซ้าย ผมหันไปดูว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น ผมยืนรออยู่ประมาณ30วินาที มีเสียงกรอบแกรบอีกครั้งมาจากอีกฝั่งของถนน สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของผมเข้ามา แล้วผมวิ่งกลับไปที่รถอย่างเร็วผมกระโดดขึ้นที่นั่งคนขับ แต่ก่อนที่จะปิดประตูเนี่ยผมได้ยินเสียงเด็กกรีดร้อง ตอนนั้นผมตกใจมากใจเต้นรัวแทบจะเป็นกลอง ไม่รู้จะทำยังไง ผมเปิดเครื่องยนต์และหันรถไปทางที่ได้ยินเสียง ไฟหน้ารถส่องไปได้ประมาณ30หลาภายในป่านั้น ผมเห็นคน3คนหรือ4คนไม่แน่ใจ หนึ่งในนั้นถือเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่ พวกเขาพยายามหลอกล่อให้ผมเข้าไปในป่า ด้วยเสียงกรีดร้องจากลำโพงตัวใหญ่ของเขา ใช่มันเป็นเสียงปลอมที่ถูกแต่งขึ้น ผมตกใจมาก นั่งนิ่งจ้องมองต้นไม้ที่พวกเขาใช้ซ่อนตัวอยู่ณตอนนั้นผมคว้าโทรศัพท์เพื่อโทรหาตำรวจ แต่ก่อนที่ผมจะโทรเสร็จมีเสียงทุบจากตัวรถมีคนขว้างบางอย่างจากอีกฝั่งตอนนั้นผมเริ่มหมดความอดทน หันกลับไปที่ถนนและเหยียบคันเร่งสุดแรงเมื่อผมขับออกไปผมเห็นคนอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งถนนตรงกันข้าม เขาตะโกนบางอย่างแต่ว่าผมฟังไม่ออก ก่อนที่จะขว้างบางอย่างมาที่รถ มันทำให้กระจกฝั่งผู้โดยสารแตกละเอียด ผมขับรถต่อไปอีกชั่วโมงในความเงียบ ผมกลัวเกินกว่าจะประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ และแล้วผมก็ทำการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้สำเร็จ พอส่งของเสร็จแล้ว ผมก็จอดโรงแรม แล้วก็หลับ ผมหลับนานถึง10ชั่วโมงและเมื่อตื่นขึ้นมาผมโทรหาตำรวจ พวกเขาบอกว่าจะสืบสวนป่านั้นและจะให้ข้อมูลอัปเดตกับผมมาเป็นระยะ ผมคิดถึงเรื่องนี้และก็รู้สึกโง่มากที่ลงจากรถ ผมควรจะอยู่ในรถของผม แต่ความคิด ว่าเด็กอาจจะถูกลักพาตัวหรือมันอาจจะแย่กว่านั้น มันทำให้ผมไม่สามารถปล่อยผ่านหรือว่าเมินเฉยที่จะไม่สนใจได้ จนกระทั่งถึงวันนี้ ผมยังไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นคือใคร ต้องการทำอะไร ทำไมพวกเขาไม่วิ่งมาหาผมทั้งที่เขายังมีโอกาส หรือพวกเขาวางแผนจะทำอะไรสักอย่างกับผม ผมนึกถึงภาพไม่ออกแต่ผมวิ่งเข้าไปในป่าหลังเสียงกรีดร้องจอมปลอมนั่น ในเวลาหลายปีของการขับรถบรรทุก ผมไม่เคยเจอเรื่องแปลกประหลาดและก็น่ากลัวเท่ากับเหตุการณ์นี้เลย หากคุณจำเป็นจะต้องขับรถตอนกลางคืน ทางที่ดีคุณอย่าจอดในที่เปลี่ยวได้ยินเสียงอะไรก็อย่าแวะจอดให้คุณขับต่อไปขับต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจ หากคุณได้ยินเสียงอะไร ก็อย่าแม้แต่สงสัยให้ขับต่อไปจนถึงพื้นที่ปลอดภัยเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายกว่าผมหรือน่ากลัวกว่าเรื่องนี้ก็เป็นได้ จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องเล่าจากชายขับรถบรรทุก EP ที่ 3 เรื่องนี้เนี่ยก็ตรงกับคำที่ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนในยุคที่การก่ออาชญากรรมเป็นเรื่องง่ายมีคดีเลวร้ายต่างๆเกิดขึ้นทุกวัน Redfile ขอฝาก Podcast เรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์คอยเตือนใจ ว่าจงอย่าไว้ใจใครและควรคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองก่อนอยู่เสมอ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Redfile Podcast แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ